โอ้โห พี่น้องครับ ใครจะไปคิดว่าวันนี้จะมาถึง Bitcoin กำลังจะทุบสถิติสูงสุดตลอดกาลอีกครั้ง ราคาจ่ออยู่ที่เกือบเกือบหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์สหรัฐแล้วครับ แถม XRP ที่หลายคนมองข้าม ก็พุ่งทะยานชนิดที่ว่าแหม่ ถ้าใครถือไว้ตอนนี้คงยิ้มแก้มปริกันเป็นแถว ราคาพุ่งไปกว่า สามจุดห้าศูนย์ ดอลลาร์ ทำสถิติสูงสุดในรอบ เจ็ด ปีเลยนะครับ นี่มันไม่ใช่แค่กระแส แต่เป็นสัญญาณของยุคใหม่ที่กำลังจะมาถึง เดี๋ยววันนี้เคนจะมาเล่าให้ฟังแบบเจาะลึกเลยครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto Dog ผมเคน เป็นพนักงานใหม่ของ Crypto Dog ขอทำหน้าที่แทนพี่เข้มวันนี้ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ และเนื้อหาวันนี้จะอัดแน่นไปด้วยข้อมูลตามฉบับของพี่เข้มเลย พี่ๆไม่ต้องกังวลว่าเนื้อหาจะไม่ดี พี่เข้มเรียบเรียงเองกับมือ วันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่องที่ร้อนแรงที่สุดในวงการคริปโตตอนนี้ครับ พี่ๆหลายคนคงจำกันได้นะครับ ว่าช่วงที่ผ่านมาตลาดคริปโตมันก็มีขึ้นมีลง บางช่วงก็เงียบเหงาซะจนหลายคนเริ่มถอดใจ หรือที่เรียกว่า crypto winter นั่นแหละครับ บางคนก็อาจจะยังไม่กล้าเข้ามาลงทุน เพราะกลัวความผันผวน หรือไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรกันแน่ ความไม่แน่นอนทางกฎหมายก็เป็นอีกเรื่องที่ทำให้สถาบันการเงินใหญ่ ๆ ไม่กล้าเข้ามาเต็มตัว แต่เชื่อไหมครับ ว่าในช่วงเวลาที่เรากำลังจับตาดูเศรษฐกิจโลกกันอย่างใกล้ชิดนี่แหละ ตลาดคริปโตกลับกำลังสร้างปรากฏการณ์ครั้งสำคัญขึ้นมาอีกครั้ง มันไม่ใช่แค่การวิ่งของราคา แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างเลยทีเดียวครับ มาดูภาพรวมตลาดกันก่อนเลยครับพี่น้อง ตอนนี้ Bitcoin หรือ btc ของเราเนี่ยกำลังจ่อจะทำ all time high อีกครั้งแล้วนะครับ ราคาซื้อขายล่าสุดนี่อยู่ที่เกือบเกือบหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์สหรัฐแล้วครับ แถม XRP ที่หลายคนมองข้ามก็พุ่งทะยาน ชนิดที่ว่าแหม ถ้าใครถือไว้ตอนนี้คงยิ้มแก้มปริกันเป็นแถว ราคาพุ่งไปกว่า สามจุดห้าศูนย์ ดอลลาร์ทำสถิติสูงสุดในรอบ เจ็ด ปีเลยนะครับแหมใครที่อดทนถือมานานนี่คงได้ชื่นใจกันทั่วหน้า นอกจากนี้ ADA Sui Doge Bonk Chainlink Uniswap และอีกหลายเหรียญก็กำลังปั๊มราคาขึ้นมาอย่างต่อเนื่องครับ แล้วอะไรคือปัจจัยสำคัญที่ทำให้ตลาดคึกคักขนาดนี้แหละครับ หนึ่งในตัวเร่งปฏิกิริยาที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือ Genius Act ครับ นี่คือร่างกฎหมายคริปโตฉบับแรกของสหรัฐอเมริกาที่ผ่านการอนุมัติ และลงนามโดยประธานาธิบดีทรัมป์เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง ถือเป็นก้าวสำคัญที่สร้างความชัดเจนให้กับวงการนี้เลยทีเดียว สาระสำคัญของกฎหมายนี้ก็คือ stable coin หรือเหรียญที่มีมูลค่าคงที่เนี่ย จะต้องมีสินทรัพย์หนุนหลังเป็นเงินดอลลาร์สหรัฐแบบ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง ครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันจะช่วยกำจัดความเสี่ยงของเหรียญ Algorithm Stablecoin ที่ไม่มีสินทรัพย์หนุนหลัง ที่เคยสร้างปัญหาในอดีตออกไปจากตลาดทำให้ตลาดมีความน่าเชื่อถือมากขึ้น และนี่แหละครับที่ทำให้โปรเจกต์ใหญ่ ๆ ที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับ Stablecoin อย่าง Circle หรือแพลตฟอร์มอย่าง Coinbase Robinhood พากันราคาพุ่งกระฉูดเลยทีเดียว เพราะมันคือการบอกว่า เกมนี้มีกติกาแล้วนะ พวกคุณเข้ามาเล่นได้อย่างสบายใจครับ และที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ เงินทุนจากสถาบัน หรือที่เขาเรียกกันว่า institutional money ครับ พี่ๆลองดูตัวเลขนี้สิครับ กองทุน Bitcoin อี ที เอฟ เนี่ย มีเงินไหลเข้าสัปดาห์ล่าสุดสัปดาห์เดียวกว่า หนึ่งจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ โอ้โห นี่มันเงินมหาศาลเลยนะครับพี่น้อง ไม่แค่นั้นครับ กองทุน Ethereum อี ที เอฟ ก็มีเงินไหลเข้ากว่า หกร้อย ล้านดอลลาร์เมื่อวานนี้ ส่วนใหญ่มาจาก BlackRock ครับ มีข้อมูลว่า BlackRock เนี่ยซื้อ eth ไปแล้วกว่า พัน ล้านดอลลาร์ภายใน สอง วัน นี่มันแสดงให้เห็นชัดเจนเลยนะครับว่าสถาบันใหญ่ๆกำลังแห่เข้ามาในตลาดคริปโตอย่างจริงจัง และที่น่าสนใจคือ Bitcoin Dominance หรือส่วนแบ่งตลาดของ Bitcoin เนี่ยกำลังลดลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นสัญญาณชัดเจนว่า Alternative Coin Season หรือฤดูกาลของเหรียญ altcoin ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วครับ อีกหนึ่งปรากฏการณ์ที่น่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือตลาด โอ ที ซี หรือตลาด Over the Counter ครับ ตอนนี้ปริมาณบิตคอยน์ที่มีอยู่ในตลาด โอ ที ซี เนี่ยต่ำกว่าปี สองพันสิบหก ซะอีกนะครับพี่น้อง ตลาด โอ ที ซี คือตลาดที่สถาบันใหญ่ ๆ หรือวาฬเขาซื้อขายกันโดยตรง ไม่ผ่านกระดานเทรดสาธารณะ เพื่อไม่ให้ราคาในตลาดผันผวน แล้วถ้าตลาด โอ ที ซี มันแห้งผากแบบนี้แหละครับ นั่นหมายถึงสถาบันใหญ่ ๆ ที่ต้องการซื้อบิตคอยน์จำนวนมหาศาลผ่านกองทุน อี ที เอฟ จะถูกบังคับให้ต้องไปซื้อบิตคอยน์ในตลาดสปอตหรือตลาดซื้อขายปกติที่เราเราท่านๆ ใช้กันอยู่ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริงแล้วก็ ราคาบิตคอยน์อาจจะพุ่งทะยานแบบพาราโบลิก หรือพุ่งขึ้นอย่างรุนแรงชนิดที่คาดไม่ถึงเลยก็เป็นได้แหมมันเหมือนกับมีช้างเป็นร้อยตัวพยายามจะวิ่งผ่านประตูบ้านบานเดียวพร้อม ๆ กันนะครับ แค่คิดก็ตื่นเต้นแล้วครับ นอกจากเรื่องเงินทุนแล้ว การยอมรับและการนำไปใช้งานจริงก็เป็นอีกปัจจัยที่สำคัญครับ ล่าสุดสเปแบงก์ซึ่งเป็นธนาคารที่ใหญ่ที่สุดของรัสเซียเนี่ยกำลังจะเสนอบริการรับฝากคริปโตแล้วนะครับ ส่วนที่ออสเตรเลียก็เริ่มมีบริการจำนองบ้านที่ใช้บิตคอยน์เป็นหลักประกันแล้วด้วย โอ้โห นี่มันไม่ใช่แค่เรื่องของการลงทุนแล้วนะครับ แต่มันกำลังเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของเรามากขึ้นเรื่อยๆ นอกจากนี้ Tokenized Treasuries และ อาร์ ดับเบิลยู เอ หรือ Real World Asset สินทรัพย์ในโลกจริงที่ถูกแปลงเป็นโทเค็นเนี่ย ก็กำลังได้รับความนิยมอย่างมากนะครับ Ripple เองก็กำลังจับมือกับรัฐแคลิฟอร์เนีย ซึ่งมีเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับ ห้า ของโลก เพื่อสร้าง use case ใหม่ๆ ในการพัฒนาระบบราชการ และมีข่าวลือหนาหูว่า XRP ETF อาจจะกำลังจะมาในไม่ช้านี้ด้วยนะครับ แหมถ้ามาจริงนี่คงเป็นอีกหนึ่งข่าวดีสำหรับชาว XRP เลยครับ มาดูที่ความรู้สึกของตลาดกันบ้างนะครับพี่น้อง ตอนนี้ Fear and Greed Index หรือดัชนีความกลัวและความโลภเนี่ยอยู่ที่ระดับ เจ็ดสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบสี่ ซึ่งอยู่ในโซน Greed หรือความโลภนะครับ นั่นหมายความว่าคนส่วนใหญ่กำลังรู้สึกอยากซื้ออยากลงทุนกันอย่างมากเลยทีเดียว และสำหรับใครที่ใช้วิธี ดี ซี เอ หรือ Dollar Cost Averaging มาตลอด สี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ย ตอนนี้พอร์ตของท่านน่าจะบวกไปแล้วกว่า หนึ่งร้อยเก้าเปอร์เซ็นต์ครับ และคาดการณ์กันว่าในรอบนี้อาจจะทำกำไรได้ถึง ห้า เท่าเลยทีเดียว นี่มันเป็นช่วงเวลาที่ทั้งนักลงทุนรายย่อย และสถาบันกำลังเกิดอาการ FOMO หรือ Fear of Missing Out กันอย่างหนักเลยครับ มาถึงเทรนด์ที่กำลังมาแรงในตลาดตอนนี้กันบ้างนะครับ Meme Coin เนี่ยยังคงคึกคักนะครับ Doge เนี่ยพุ่งไป สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ SHIB ปีบและเหรียญมีมอื่นๆ ก็ยังมีการเคลื่อนไหวที่น่าสนใจ และอีกหนึ่งเทรนด์ที่มาแรงไม่แพ้กันเลยก็คือ อาร์ ดับเบิลยู เอ Related Token เหรียญที่เกี่ยวกับ Real World Assets อย่าง Chainlink Link เนี่ย Hedera HBAR ก็กำลังปั๊มราคาขึ้นมาอย่างรุนแรงเลยนะครับ สรุปง่ายๆก็คือตอนนี้ Narrative หรือเรื่องเล่าที่กำลังร้อนแรงในตลาดก็คือ Meme Coin กับ อาร์ ดับเบิลยู เอ นี่แหละครับพี่น้อง จากข้อมูลทั้งหมดที่เคเล่ามานะครับพี่น้อง เรื่องนี้มันสะท้อนให้เห็นชัดเจนเลยว่าตลาดคริปโตเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นที่แข็งแรงมากๆครับ มันไม่ใช่แค่การเก็งกำไรเหมือนรอบก่อนๆ แต่มันถูกขับเคลื่อนด้วย สอง พลังหลัก คือ หนึ่ง คลื่นสึนามิของเงินทุน จากสถาบันผ่านกองทุน อี ที เอฟ และ สอง คือไฟเขียวจากกฎหมายที่สร้างความชัดเจน และความเชื่อมั่นให้กับตลาด บิตคอยเป้าหมายต่อไปที่สำคัญคือ หนึ่งแสนสามหมื่น ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ และอาจจะไปได้สูงกว่านั้นอีกด้วยซ้ำไป ส่วน altcoin เนี่ยก็ยังมีโอกาสทำกำไรได้อีก ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์หรืออาจจะมากกว่านั้นอีกนะครับ แม้ว่า Alternative Coin Season อาจจะเริ่มต้นขึ้นแล้วก็ตาม แต่ก็ถือว่ายังอยู่ในช่วงต้นๆ เท่านั้นครับ และย้ำอีกครั้งนะครับว่าการทำ ดี ซี เอ หรือ Dollar Cost Averaging เนี่ยยังคงเป็นกลยุทธ์ที่แข็งแรงและน่าสนใจสำหรับการลงทุนระยะยาวในตลาดนี้ครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดติดตาม หากมีข้อผิดพลาดประการใด น้องเคนคนนี้ต้องขออภัย พอดีผมเพิ่งมาทำงานใหม่ อาจจะพูดอะไรไม่ถูกใจ ขอบคุณพี่ๆที่คอมเมนต์ติชมเข้ามา เคนจะนำไปปรับปรุงแก้ไข ส่วนใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มอัปเดตข่าวคริปโต ทองคำ เศรษฐกิจ อย่าลืมลิงก์ใต้คลิปนี้ครับ สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่า ขายไตของคุณถ้าจำเป็น แต่อย่าขายบิตคอยน์สวัสดีครับ แหล่งข้อมูลที่ใช้ในรายงานฉบับนี้